โดนแล้วครับโดนแล้วครับเบ็ดดำครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับคากล้องเลยครับ โดนแล้วครับโอ้โหแชทครับ งานนี้ผมก็นี่นะครับออกมาหาตีปลาชะโดตามขุมเหมืองนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็นี่นะครับเป็นป๊อปยาง แชทซีแมนนะครับ นะครับผมขนาดห้านิ้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งครับครับผมอันนี้เอามาทดลองแค่สองสีครับ ครับผมเดี๋ยวตามชมผมงานครับกับหมายเนี่ยครับสภาพ ลักษณะนี้ครับข้างๆก็เป็นเนี่ยครับ กอยงกอหญ้าแล้วนะครับ จะตีเลาะไหลข้างๆขุมไปเรื่อยๆครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับปลาอะไรไม่รู้นะครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับนี่นะครับขาไม้ขากล้องนะครับโอ้โหชะโดครับชะโดครับ ชะโดครับกับ POP ShadZ เต็มปากเต็มคำครับ นี่นะครับ นี่นะครับ POP ShadZ ครับ ชะโดครับเดี๋ยวเก็บอ่ายกขึ้นมาถ่ายรูปเอานะครับ อื้อหือเปี้ย โอเคครับเรียบร้อยครับ นี่นะครับ POP ShadZ ครับ นะครับ นะครับ นี่นะครับ นะครับเก็บภาพเสร็จแล้วก็ตัวนี้ผมขอปล่อยก่อนนะครับ นะครับกลับให้มันไปโตแล้วก็วันหลังได้มีไม้ตกอีกนะครับ โอเคครับ ไป ตอนนี้เข้ามา แนวที่รกๆนั่นนะครับ หาชะโดในที่รกๆหน่อยครับ เข้าไปสักนิดนะ เข้าไปสักนิดนึงกัน โอเคครับ ลงไปนี้นะครับ ด้านหน้าดูครับ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับคากล้องเลยครับ โดนแล้วครับโอ้โหชะโด ชะโดแว้นครับ <laughs> ตามมากัดสองสามทีเลยครับ โอเคครับตัวนี้นะครับ เล็กกว่าเมื่อสักครู่หน่อยนึงนะตัวนี้ โอ้โห พาไปพันยางล่างแล้วครับ พาไปพันยางล่างซะแล้ว โอเคครับ ดูสักนิดนึง ตัวที่สองนะ โอเคครับเรียบร้อยครับ อันนี้น่าจะไซส์สักโลน่าจะได้นะครับ นี่นะครับ โอ้ยดินจัง แรงอย่างดีครับนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นป๊อปตัวเดิมนะครับตัวสีเขียวนะครับ สีเขียวกับอ่าชะโดธรรมชาตินะครับชะโดขุมเมืองครับ โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บภาพนิ่งสักนิดนึงนะ เก็บภาพนิ่งไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่านะครับเพราะว่าแสงก็เริ่มหมดแล้วครับโพเพลโพเพลแล้วครับตอนนี้ โอเคครับตาม ครีมอยู่ไหนหาครีมก่อนนะครับ โอเคครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ไป โอเคครับ POP ShadZ ซีแมนครับ